วันนี้เราอยู่ที่สนามเขาพลองสเตเดียมนะคะ กับแจ็คกี้ที่ช่อง PK Channel ค่ะ วันนี้เป็นนัดแรกนะคะ หลังจากที่หยุดสถานการณ์โควิด สิบเก้า มานานค่ะ เดี๋ยววันนี้แจ็คกี้จะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปชมบรรยากาศภายในสนามแล้วก็รอบๆสนามนะคะ ไปชมกันเลย
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too.
ค่ะเอ่อแนะนำตัวเนี่ยจ้ะมาจากไส
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อท็อปครับ มาจากศิลลาดครับ
อ๋อ
ศรีสะเกษบ้านเฮาครับ
มีอย่างฝากถึงศรีสะเกษ เอฟ ซี จ้ะ
สู้เต็มที่ครับมื้อนี้เปิดฤดูกาลแรกทีม
อ่า จักลูกจักลูก
สองกับพ่อครับบ่ต้องเอาเยอะมื้อนี้วันมื้อนี้วันเกิดผมครับ
โอ้ อ๋อ
ของขวัญวันเกิดสามแต้มครับ
ขอให้สามแต้มสามศูนย์นะจ้า
ครับ มั่นใจครับ
มั่นใจ
ทุกทุกสนามคือบ้านของเราครับ
ค่ะ
มั่นใจคนศรีสะเกษครับ เอฟ ซี ครับ สู้ๆครับ
สู้ๆ
ครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ มาจากที่ไหนคะ
บังออนจันทรนะคะ กรุงเทพค่ะ
พี่เหรอคะ
มาจากกรุงเทพที่เดียวกันครับมาด้วยกันครับ
อ๋อเอ่อมีความเอ่อมีอะไรอยากฝากถึงเอ่อศรีสะเกษ เอฟ ซี ไหมคะ
ปีนี้เราจะไปไทยลีก
ไทยลีกค่ะ
สามแต้มค่ะ
สามแต้มนะคะ
นัดแรกขอให้สู้ๆครับ
คิดเห็นยังไงกับบัตรสองร้อยบาท
ก็ มันพูดยากมันช่วงนี้มันติดโควิด เพราะว่าไอ้ค่าใช้จ่ายเขาก็มีแต่เราก็แฟนบอลมันก็ยังไม่มาเยอะก็
แต่ขออย่างหนึ่งค่ะน้อยค่ะ
แต่มันก็แพงไปนะครับไม่เป็นไร
น้อยมาก น้อยมากค่ะ ยอมรับว่า
ไม่เป็นไรครับ สู้ได้
แต่เราสู้ค่ะ
สู้มาด้วยใจครับ
ห้าร้อยก็จะมานะคะ ขอบอก
มาด้วยใจครับ
เต็มร้อยค่ะ
วันนี้มีเสื้อศรีสะเกษ เอฟ ซี มาขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเอ่อเลือกซื้อกันเลยอะค่ะ
แล้วก็ไอ้ช่วงยกซี่ก็
มาถ่ายรูปคู่ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาถ่ายรูปคู่ด้วย
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะเอ่อ
ได้ครับ ใส่ใส่อันดับแรกสัมภาษณ์ขอถ่ายรูปคู่ก่อน
ได้ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้
มันมืดไหมคะ
โอ้ไม่มืดครับไม่มืดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
อ่าสัมภาษณ์ได้เลยครับเรียกใครเอ่ยว่าฮะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะอ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะว่ามาจากที่ไหนแล้วก็มีอะไรฝากถึงนักอ่าฟุตบอลไหมคะ
อ๋อวันนี้ครับ ผมอ่าไม่ใช่ในนามของกองเชียร์พัฒถิ่นนะครับ แต่เป็นแฟนฟุตบอลศรีสะเกษ เอฟ ซี นะครับ เดินทางมาจากอ่า
บ้านตะทวนอำเภอเมืองจันทร์
กรุงเทพมากับทีมงานกันหลายคนนะครับ หลายชีวิตที่มาวันนี้ วันนี้ครับฝากถึงนักฟุตบอลศรีสะเกษ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมถึงแฟนบอลจะมาน้อย แต่เราก็มาด้วยใจมาด้วยศรัทธา ขอให้นักฟุตบอลทุกคนนะครับ วิ่งเพื่อกองเชียร์ พวกเราทุกคนนะครับ เราจะเชียร์พวกท่านเต็มที่แม้จะเชียร์แบบเงียบๆแม้จะเชียร์แบบเงียบๆนั่งเขี่ยขี้เล็บเชียร์เราก็มีจิตใจให้เขานะครับ
เราได้โควต้าน้อยเกินไป
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฝากบอกสมาคมด้วยว่าให้โควต้าไอ้ศรีสะเกษเยอะๆหน่อย
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสี่
อ่าของผู้หญิง
ของผู้หญิงไซส์อะไรครับมีมีเออมีมีไซส์
ไซส์ S
M นะครับ
มีสีเออไม่มีไซส์ M เหรอคะ
อ่ามี เอ็กซ์ เอส ครับเนี่ย เอ็กซ์ เอ อ่าเอ็กซ์
อ๋อเฮ้ย
เอ อันเนี้ย
เปิดดูได้ไหม
มาดูได้เลยครับผม อันเนี้ยเรามาเซลล์นะครับ จากราคาปกตินะครับ
เอวอะคะ
อ่า ราคาปกติอ่าเท่าไหร่เจ็ดร้อยแต่วันนี้เราขายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เจ็ดร้อย จากเจ็ดร้อยนะคะ เหลือสองร้อยห้าสิบบาท ฝากที่เอ่อถ้าใครจะซื้อเอ่อต้องติดตามติดต่อที่ไหนคะ
ติดต่อ ติดต่อนัทณัฐพงศ์นะครับณัฐพงศ์เสื้อฟุตบอลศรีสะเกษร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
หรือเข้าไปในฮะเฟซบุ๊กนะครับ ณัฐพงศ์แก้วสะอาดนะครับ พิมพ์เป็นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่าขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เรามีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับ ติดรถเท่ๆก่อนก่อนที่คุณจะมีรถนะครับ คุณต้องซื้อสติ๊กเกอร์เราก่อนนะ เพื่อจะมีแรงบันดาลใจครับ ขอบคุณนะครับเพจอะไรเนี่ย
กดติดตาม พี เค ขับนะคะ
อ๋อพี่เคครับกดเยอะๆกดเยอะๆใช่ไหมกดเยอะๆกดเยอะๆกดเยอะๆ
แล้วก็ ใช่กดเยอะๆแล้วก็ฝากติดตามในช่อง YouTube PK Channel นะคะ
อ่าอย่าลืมนะครับ ฝากน้องๆเขาด้วยนะ
อย่าลืมนะคะ
ฝากทีมงานพีเคด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
ใส่เลย
เออเออสองร้อยห้าสิบบาท
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะว่ามาจากไหน แล้วก็มีความคิด เอ่อ มีอะไรฝากถึงเอ่อนักฟุตบอลศรีสะเกษบ้างคะ
ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับรักห้วยทันครับผมมาจากห้วยทันวันนี้ก็เดินทางมาไกลจากบางใหญ่นะครับ ก็เต็มที่ครับวันนี้มาเชียร์ให้กำลังใจศรีสะเกษของบ้านเราเก็บสามแต้มกลับบ้านครับ
สามแต้มค่ะ แล้วพี่นะคะ
ค่ะ ตาลมาจากพัทยานะคะ ค่ะ บ้านอยู่ภูศรีนะ
มาไกลมาก
ใช่ค่ะ บ้านอยู่ภูศรีก็ขอวันนี้ก็ขอให้ได้สามแต้มกลับบ้านนะคะ เต็มใจมาอย่างเต็มที่ค่ะ
พี่นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อวีค่ะ มาจากพระรามสองนะคะ อยู่อำเภอเรียกค่ะ วันนี้ก็มาเชียร์ศรีสะเกษเต็มที่ค่ะ แล้วเอ่อมีความคิดยังไงกับบัตรบัตรฟุตบอลค่าเข้าวันนี้
อ่า วันนี้รู้สึกว่าค่าบัตรแพงมากค่ะ ปกติก็จะไปทุกจังหวัดนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดนี้อะค่ะ
สองร้อย ถือว่าโอ้โห นี่ทีหนึ่งทีหนึ่งได้เลยนะครับ
แพงเนาะ
เก็บขนาดนี้ โอ้โหถือว่าเป็นทีมดังอีกนะครับ ทีมดังทีมจับตาทุกคนก็เลยต้องเก็บแพงเข้าใจครับ
ค่ะ
แต่ก็เต็มใจมาครับ เต็มใจ
ค่ะฝากกดติดตามเพจ พี เค Club ด้วยค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube PK Channel ด้วยนะคะ
ครับยังไงก็ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เอาละครับและขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ นกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิล และกูปรีอันตรายครับศรีสะเกษเอฟซี
สิบนาที
ครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
เห็นว่านักบอล
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็จบการแข่งขันแล้วนะคะ จบที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์คือชัยนาทได้สองศรีสะเกษได้ศูนย์แต้มนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe PK Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ พี เค Club ด้วยนะคะ เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย ไปแล้ว
ว่า